สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ออกมาซื้อ จักสิพ้อเจ้าของเพิ่นหรือบ่ บ่เห็นเจ้าของเพิ่น เบิ่งหาเพิ่นก่อน ไสล่ะเจ้าของเถียงไปไสล่ะ บ่มีไผอยู่ซ้ำบ่นี่ อ้อย แล้วคือเห็นแต่งัววะ <coughs> อ้าว ไผไผอยู่เฮือนนี่เนาะ เออ บ่เห็นคน อ้อย อ้อยเอ้ย แล้วบ่พ้อเจ้าของแล้วบาดนี้ แล้วกัน เอิ้นหารถสมออยู่ในไสหนูน่ะ ในไสหนูน่ะ ว่าอย่าไปปี้งแล้วเห็นบ่มีแนวกินนี่ ยังจักโตแหละ ฮะ
มันน้อยลูกใหญ่
ว้ายโตเสียบไปปิ้งก็จักได้ใหญ่นะ ซ้ำได้แหละ อยากได้ไปปิ้งนี่นะ ฮะ เออ โอ้ เฮ็ดอะไรบัดนี้ ป้าตัวหนูหนูพี่น้องหนู เออมันบ่ไปบ่นี่นะ ฮะ จักยังจักโตใหญ่ส่ำนี้นะ
เหลือตัวเดียว
<coughs> ยังเหลือตัวเดียวนี่
เหนียวนะ
ฮะ ในใช้อันซุ่มน้อยๆซะนะ อันซุ่มน้อยก็มีบ่
มีบ่หลาย
เอออยากได้ไปปิ้งนี่แหละ
ลิงคอง
ฮะ อ่ะ เรียกว่าเต็มอ่างเต็มอ่างซั่นดอก ตัวนี้ก็ใหญ่บ่ตัวนี้ก็ได้
โอ้หนู
ฮะ
ไม่ใหญ่ปานใดดอกหนูสามสี่เดือน
นี่ อยากได้ตัวไปปิ้งหั่นเลย
ยังเหลือตัวเดียวนะตัวใหญ่นะ
ยังเหลือตัวเดียวนะ อ๋อตัวเดียวก็เอาเฮ้ยบ่ได้บ่
ได้เหรอ
เออเอาตัวหนึ่งหั่นแหละ
ตีเลยเหรอ
ฮะ เออ เฮ็ดเรียกโลด ไปอันจับยังเป็นเมื่อห่วยมันหลุดมือ มาซื้อหนูเมื่อปิ้งพี่น้องเอ้ยมาซื้อหนูเมื่อปิ้ง คิดจะปิ้งปิ้งหนู หนูเพิ่นก็ยังบ่หลายปานใด ขายหมดแล้ว
ที่สิตายเหรอ
ห่วยขามันคักๆได้ โอ้ย มันหลุดไปนำทาง ขามันคล้ายๆให้มันตายๆแล้วได้ โอ้ยมันหลุดบ่ได้ ได้หนูตัวเดียว แต่ก่อนเพิ่นก็เลี้ยงหลายอยู่แต่ก่อนก็ได้ เนี่ยเพิ่นขี้คร้านเลี้ยงแหละ มีแต่อ่างเพิ่นเลี้ยงหนูแล้วนี่ แล้วเลี้ยงอีหยังก็เลี้ยงนกท่าบ่ต่อนะ บ่อ้อย แล้วเลี้ยงนกท่าอีกบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เออ โอ้ยตายคักแล้ว คือยังดีอยู่เลย ตีมันตายคักๆเลยนะ
โอ้ยคนจะมันจะกระดิ่งธรรมดา
ตีใส่เสาน่ะ ตายแล้วบ่ มันคืนเป็นแล่นเป็นทางโดนแล้วแหละ ตายเนาะคือสิตายเนาะ ไม่ใช่นกท่านะเรียกให้ได้นกท่านะเบิ้ง อยู่ในไส ไปเบิ่งนกท่าพี่น้องไปเบิ่งนกท่าก่อน เพิ่นสร้างเลี้ยงและเพิ่นก็ได้
เดี๋ยวไปกินยำหน้าเนาะ
เออ ใหญ่ส่ำได้แม่มัน ซ้ำบ่เนาะโอ้อันนี้บ่
นี่ลูกมัน
เออลูกบ่นี่นะ
อ่าลูก
เออ เบิ่งเบิ่ง
หายท้าให้เอาอันนี้ออก
เบิ่งพี่น้องป้าตัวนกทา ไข่มันก็มีแม่นบ่
ไข่มันไข่ตอนแรกน่ะ
เออป้าตัวพุทธก็แม่น ได้จักได้จักได้จักเดือนแล้วลูกมันอันนี้นะ ฮะ
เพราะว่าบ่ฮอดเดือน
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ้คือเป็นคักเลย
โอ้นกทาอันนั้นก็แม่นบ่นั่นหรือไก่อันน่ะนกทาอันนั้นก็ได้
หมกกระทะแล้ว
เออ เบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อันนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่นอีก เอา เกลือหัวอาหารบ่
เกลืออะไรเนาะ
ซ้ำนี่นี่มดมดเดือนหนึ่งจักสอบนี่นะ
<laughs> นี่ยังกันสอบสอบครับ
โอ้สอบหนึ่งหลายไปได้หัน
ฮะ
สอบหนึ่งหลายไปได้หัวอาหาร
สองแสนปลายเหมือนเด้
ป้าโท กาเลยจักร้อยอะไรอยู่ในนี้นก
ประมาณ สองร้อยแล้ววะ ว่าว่า สิซื้อมาผัดกันกินไข่ลูกมันหัก
เอ
<laughs>
อ มันไข่แล้วมันออกนะใช้บัดนี่ไข่มันมันตกออกอยู่ไสอยู่ลุ่มบ่
เช้าเดินเช้าตื่นมันยังมีเช้าอันกงมันนั่นแล้ว
เออก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวว่ามันไข่แล้วมันไหลออกมานอกอยู่บ่แม่นเนาะ
มันก็ไหลออกโตมันไหลตัวมันอยู่มันก็ไหล
เออ โอ้
มันกัดไข่
เอาเลยเลยปิดไปเลยปิดไปเลย เอาเลย มันสิมาอีกบ่นั่นน่ะ ฮะ
อ๋อมัน
ฮะ
มาหาน้ำจิบไปใส่
เออ <laughs> เนี่ยนั่นบอกก็เดี๋ยวบินแล้วไปเลย
อ๋อ
เออคือกันกับเลี้ยงไก่เฮานี่เนาะอันนี้เนาะ เออ
มันล้มเลยปีได้
เออ เอามาทำบิดจากโตนี่ แม่มันนะ
ซื้อไข่มันมาผัดเลย
เออเอาไข่มาผัดเอา
นี่ใส่ ซื้อมาผัดที่ไข่ลูก
แต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงหนู บัดนี้หันมาเลี้ยงนกทาแล้วบัด
เลี้ยงไว้กินเลยสิ
เออเลี้ยงไว้กิน กินก็กินบ่ไหวดอกแนวนี้นะหลายเลย หลายไปได้หนูตัวนี้นะ อืม โอ้ ตัวยังสิขาย
พันนี่แล้ว
เนาะ
สี่สิบพันก็ได้
เออ ลองซื้อมากินลองเบิ่งพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสิเอาน้ำสี่สิบพัน เพิ่นขายปกติก็ห้าสิบพุ่นเลย โอ้ยเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้ยังเหลือหนูตัวเดียว
เรื่องหมอเอกอัน
ไป
นกกระทานั้นน่าสิ อัน สิปิ้งส่งตลาดน้อยเพิ่นว่า
เออแม่นแหละ
มา
เอ้ยเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้เมื่อก่อนได้หนูเลย ปี้คั่นใส่กับมะกอกก้อยแจ่วว่า